สวัสดีพวกทึม วันนี้เราจะมารีวิวเกม Walk Master นะครับ ผมอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่มันเขียนว่า Walk Master สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันในช่อง ตุ้ยขอโทษครับ พบกันในช่อง Thas13 นะครับ วันนี้เราจะมา งั้นผมจะเล่นแนวนอนนะครับ ไม่ยาก นี่มีบอกอยู่นะครับ ให้เลื่อนใช่ไหม เป็นเกม <laughs> อ๋อ เป็นวิธีเล่นนะครับ เป็นเกมโง่ๆนะ <laughs> แต่ผมว่าน่าจะเล่นดีอยู่นะครับ ก็ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ในช่องของเรานะ Thas13 นะครับ มาเริ่มเลยครับ ปรับ อ๋อ เราเลื่อนไปนะครับ เลื่อน ไอ้ปุ่มขวามือบน ขวามือล่างสุดนี้นะครับ ถ้ามันเป็น ขาวๆตรง ไอ้ ตรงไม้เรานะฮะ แสดงว่าไม้เรากำลังทำงานตรงนั้นนะฮะ ทำงานไปทีละไม้นะครับ เราอยากก้าวไกลแล้วก็ ลูดยาวๆนะครับ เป็นช่องสี่เหลี่ยมพื้นผ้านี่ครับ อ๋อ เข้าใจแล้ว เฮ้ย อ๋อ เกือบล้มนะครับ เฮ้ย เกือบนะครับ โอ้หวัดดี เจ้าปลาซื่อบื้อ โอ้ เอ้า ล้ม ยืนเฉยๆไม่ได้นะครับ ล้มนะครับ โอ้โหล้มอีกนะครับ เอาใหม่เอาใหม่ นะครับ ก็ เดินไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ ทางข้างหน้านะ ล้มอีกแล้ว ล้มก็เอาใหม่ฮะ มันเริ่มใหม่ได้ ก้าวไปทีละสเต็ปนะครับ ใจเย็นๆนะครับ โอ้ ปลามันกัดไม้นะครับ ปลาปีเรนย่านะ ผมคิดว่า <laughs> คุณเกียร์มานี่แต่มันเล่นยากครับผมว่า <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เอาก้าวยาวๆไปนะ อ้าว เหมือนเกมโง่ๆ เกมง่ายๆนะ แต่เล่นยากนะ <laughs> ความพยายามอยู่ในความสำเร็จอยู่ที่นั่น โอ้โห ถ้าก้าวยาวไปก็ตกบ่อนะครับ อ่ะ เอ้า <laughs> โอ้ มา เริ่มใหม่ครับ แค่เดินมาก็ล้ม <laughs> ตึ๊ด ตึ๊ด ใจเย็นนะครับ ตึ๊ด ตึ๊ด ยังไงยาวได้ไหม ตึ๊ด อ๋อ ได้อยู่นะ เอ้า ตึ๊ด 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 <laughs> โอเคครับ ผ่านด่านนะ แพะใช่ไหมนี่ นี่ไงครับ Walk Master ยังไม่ได้ทำอะไรเลย โอเคนะครับ ใครอยากโหลดเล่นก็โหลดมาได้นะครับ เกมง่ายๆ ทรงตัวนะครับ อ๋อ <laughs> แพะขี่ม้าโยกเยกนะครับ บ้านใครเรียกม้าอะไร ผมไม่รู้นะ แต่บ้านผมเรียกม้าโยกเยก คอมเมนต์บอกเลยนะครับ แถวบ้านใครขี่ม้าอะไร เรียกว่าอะไรนะ โอ้โห ปลาน่ากลัวมากเลย โอ้โห ปลากัด <laughs> เรียบร้อยนะครับ เกมโง่ๆแต่สนุกนะครับ โอ้โห ไม่พ้นนะคะ อ่าฮ่า แกะซื่อวือ แพะนะครับ ไม่ใช่แกะ ด่าน2นะครับ ทั้งเกมเนี่ยมี2ตัวเนี่ยนะฮะ <laughs> มีแพะกับมีปลานะ ไอปลาเปริญญาซื่อบื้อ ก้าวยาวไปปะเนี่ย ผมมันถอยหลังไม่ได้นะฮะ ถ้าเราก้าวไปแล้วถอยหลังลำบากนะ อ๋อ ถอยหลังไม่ได้ฮะ ไปหน้าได้อย่างเดียวนะครับ นะ ผมพยายามถอยหลังแล้วนะ อ่ะ <laughs> ปั๊บ เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ ฮ่าฮ่า ฉันชื่อแกะ ฉันจะมาตาม หานายเจ้าปลาปิรันย่า โอ้ มีกระโดดได้ <laughs> โอ้ มีกระโดดได้ ตวัด2ครั้งนะครับ เห็นไหม 2ขา เข้าใจแล้ว โอเค ห้ามตวัดนะฮะ ถ้าเราตวัดจะกระโดด2ขานะ ทรงตัวไม่อยู่ <laughs> ต้องเกมคนแก่เล่นนะฮะ ใจเย็นๆนะเกมเนี้ย ถึงจะเล่นได้ ในที่สุด ในที่สุด <laughs> ในที่สุด เราก็ผ่านด่านได้ โอเคครับ อ่ะ อีกสักด่านหนึ่งนะฮะ ผมว่าจะมารีวิวสัก หน่อยหนึ่งนะ อันนี้คืออะไรผมก็ไม่รู้นะ อ๋อ อ๋อ โอเค มันจะ แต่ละด่านก็จะยากขึ้นนะครับ ใครจะโหลดไปเล่นก็เล่นได้นะฮะ ผ่อนคลายคลายเครียดนะครับ เล่นฆ่าเวลาได้นะ เอา เห็นดาวเลย โอเค ภาพ ตั้งหลักให้ดีนะครับ เทคนิคนะครับ ก้าวยาวๆหน่อยหนึ่งนะ จะได้ตั้งฉากได้ดีนะครับ เห็นไหม แล้วก้าวสั้นเนี่ยมันจะล้มนะฮะ แค่นี้ <laughs> ก็เพลินนะฮะ เพลินดีนะ แต่ผมเล่นต่ออีกหน่อยหนึ่งนะ เสียดายนะครับ แต่มีโฆษณานะ โอเค เดี๋ยวผมเล่นต่ออีกหน่อยหนึ่งนะ มันเพลินดี เอาไปเล่นผ่อนคลายได้นะครับ ใครอยากให้ผมรีวิวเกมไหนก็คอมเมนต์มาใต้ คลิปได้นะครับ มีผึ้งนะครับ เกมนี้ คือให้เราทำไงอ่ะ เอาไม้ไปถีบผึ้งเลยยังไง อ๋อ <laughs> โอเค เทคนิคง่ายๆนะครับ เกมนี้ก้าวยาวๆ อ่าฮะ เกมนี้ผมอีกเกมหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวผมพากย์เป็นภาษาฝรั่งนะครับ เป็นหนังฝรั่ง สวัสดีนะครับ วันนี้เราอยู่ที่ฟาร์มสวนสุขนะครับ ชื่อฟาร์มของผมอยู่ ฟาร์มผมคือฟาร์มสวนสุขอยู่รัฐเวกัสนะครับ เป็นเมืองเล็กๆแห่งหนึ่งในลาสเวกัส บ้าเอ้ย จะไปยังไงเนี่ย เกมนี้ยากอยู่นะครับ ไม่ได้ง่ายๆนะ เบือกเอ้ยเป็นพระเจ้าเท่านั้นที่จะคุ้มครองนายได้ เดิน <laughs> เดินแค่นี้ก็ยังล้มเลยนะครับ ฉันมาตามหาจอนชาวไร่ จอนชาวไร่กับริดดิก เริ่มยากแล้วนะครับ ต้องใจเย็นๆนะเกมเนี้ย ตาบก้าวยาวก็ไม่ได้นะ ใจเย็น อ๋อ โอเค นี่ <laughs> เอาให้มันผ่านด่านนะฮะ ถ้าไม่ผ่านก็ เล่นไปเรื่อยๆนะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวเกมมาเรื่อยๆนะฮะ น่าจะผ่านนะครับเกมนี้ อ่าฮะ ยังไม่ผ่านอีกแล้วเนี่ย ยี่ห้า ในที่สุดฉันก็ผ่านด่านมาได้ โอเค ผมก็พูดไปงั้นนะฮะ มีฝนตกด้วยนะ <laughs> แต่เราก็จะพอแค่นี้ก่อนนะฮะ เอาไว้เกมหน้านะฮะ ไว้ EP หน้า เดี๋ยวผมเล่นเกมนี้ให้ดูอีกทีนะครับ เกมเก่านี่แหละฮะ ตอนนี้เราก็ พอแค่นี้ก่อนนะฮะ ทำเป็น EP ไปนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าใครชอบผมพูด พากย์เสียงฝรั่งหรือเปล่านะ โอเคครับ ขอบคุณครับ